สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของการ เลือก ใบตัดหญ้านะครับเลือกใบตัดหญ้าให้เหมาะสมนะครับกับขนาดของ เครื่องยนต์นะครับ กับ สภาพความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับซึ่ง เครื่องยนต์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันเป็นเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับมือสองนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่เครื่องใหม่นะครับมันไม่ใช่เครื่องใหม่ สภาพความสมบูรณ์ของเครื่องมันจะไม่เหมือนเครื่องใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ด้วยขนาดที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันเป็น เครื่องขนาดเล็กนะครับเครื่องขนาดเล็กเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นของโรบินนะครับ โรบิน ชื่อรุ่นก็คือ อี ซี ศูนย์ สอง ห้า จี นะครับ อี ซี ศูนย์ สอง ห้า จี นะครับ เป็นเครื่องมือสองญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ตัวเองเนาะ เป็นการลองผิดลองถูกนะครับ เป็นความผิดพลาดนะครับในการ เลือกใช้ นะครับ ใบตัดหญ้านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ลองมาแล้วนะครับหลายๆอย่างนะครับ ตั้งแต่ สายเอ็นนะครับสายเอ็นตัดหญ้า แบบที่เป็นเหลี่ยมแข็งๆของดีนะอย่างเงี้ยไม่ใช่ร้านยี่สิบบาทนะ แบบนี้นะครับ มาตัดกับสภาพหญ้าที่ในพื้นที่ที่ผมตัดเนี่ย มันก็ไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่าเหมือนหญ้ามันจะเป็นหญ้าแข็งนะครับ ส่วนส่วนสายเอ็นอย่างเงี้ยมันน่าจะเหมาะกับพวกหญ้าอ่อนๆซะมากกว่านะครับหญ้าอ่อนๆนะครับแล้วก็ พวกที่มันไม่มีพืชอย่างอื่นขึ้นแซมอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหญ้าอ่อนๆล้วนๆอย่างนั้นนะครับน่าจะเหมาะนะครับอันนี้ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งที่เคยใช้นะครับแต่ว่าไม่มีตัวอย่างให้ดูตอนนี้นะก็จะเป็นเป็นแบบทรงใบตรงๆนะครับ ที่บางคนเขาจะเรียกทรงปังตอนะครับ บางคนจะเรียกทรงปังตอนะครับแต่ก็เป็น ตรงๆอันใหญ่ๆนะครับมันมันก็จะมีขนาดความยาวอยู่ประมาณสองขนาดนะครับ ก็แบบนั้นเนี่ยที่ผมเคยใช้นะครับก็ ถ้าหญ้ามันไม่รกเนี่ยมันก็ใช้ได้ดีอยู่นะครับใช้ได้ดีอยู่ นะครับแต่ถ้าหญ้ารกๆเนี่ยมันจะเจอปัญหาว่ามัน ค่อนข้างจะพัน ใช้ใช้ไปแล้วมันหญ้ามันจะติดมันจะพันนะครับ ถ้าเครื่องเราเครื่องแรงๆเครื่องตัดหญ้าเราแรงๆเครื่องสมบูรณ์ก็จะเร่งได้นะครับแต่ถ้าเครื่องเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยผมว่ามันกินกำลังกินกำลังเครื่องยนต์ไปนะครับ นะครับ แล้วก็อีกแบบต่อมาที่ผมได้ใช้ได้ลองใช้ก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเป็นแบบ สาม สาม สามก้านนะก็แยกออกมาสามทางอย่างเงี้ย สามทางแต่ว่ามันจะมีจานทรงเป็นทรงจานอยู่ด้านในนะครับทรงเป็นจานอยู่ด้านในตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นชิ้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นใบแบบใบแบบคมธรรมดานี่แหละทรงทรงเหมือนใบ คมเป็นเหมือนใบบางตอทั่วไป ปกตินะครับ อันนี้ใช้ใช้ไปพอมันพอมันสึกหรอแล้วก็ มันสึกหรอแล้วก็ใช้ตะไบถูได้นะครับก็กลับ หน้าได้ นะครับ แต่ทีนี้พอใช้ไป เยอะๆเข้าเนี่ยพอมันสึกหรอหมดปุ๊บเราจะเปลี่ยนก็ต้องซื้อเปลี่ยนทั้งใบซื้อเปลี่ยนทั้งจานอย่างนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยลอง ลองหา ลองค้นหารูปแบบของ ใบตัดหญ้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็ไปเจอแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้เป็นจาน ส่วนประกอบมันจะมีแยกมันจะแยกชิ้นกันนะครับระหว่างจาน จานด้านในเนี่ย เป็นทรงกลมนี่ครับเอาไว้เอาไว้ยึดใบนะครับ ไว้ยึดใบทีนี้ ใบที่ใช้นะครับใบที่ใช้ ก็ ผมเลือกใช้ใบที่เขาเรียกว่าใบเกี่ยวนะครับ เลือกใช้แบบที่เขาเรียกว่าใบเกี่ยวนะครับคือใบใบมันจะเป็นซี่อย่างเงี้ย เป็นซี่ เป็นซี่อย่างเงี้ยจะทรงเหมือนเคียวเกี่ยวหญ้านะครับ นะครับ อันนี้ผมได้ลองใช้มาแล้วนะ จากที่ได้ลองใช้เนี่ย ถือว่าถูกใจผมเลยแหละนะครับเพราะว่า ใบมันเป็นซี่อย่างเงี้ยมันจะจิกมันจะจิกอยู่ดีนะครับมันจะจิกกับหญ้าอยู่ดีนะครับ ดีมากเลยนะครับแล้วก็ มันพอมันคมปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนไม่กินไม่กินไม่กินแรงเครื่องมากนะครับ เครื่องเล็กๆก็สามารถใช้ได้นะครับทีนี้ มันก็ก็จะขึ้นอยู่กับการ เลือกใช้ขนาด ของใบนะครับ เลือกใช้ขนาดของจานของใบที่เหมาะสมกับขนาดของตัวเครื่องนะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้มาเนี่ยผม ผมสั่งมา เป็นขนาดอื่นนะครับผมคิดว่า ถ้าจานยิ่งใหญ่มันน่าจะต้องยิ่งดีนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ใช้ใบใหญ่นะครับ ผมสั่งขนาดถ้าจะไม่ผิดจะเป็นขนาดสิบนิ้วนะจานจานสิบนิ้วนะครับเสร็จแล้วก็ เป็นใบขนาดใหญ่ ใบขนาดใหญ่คือคือฐานมันจะกว้างกว่านี้นะครับฐานจะกว้างกว่านี้นะครับ แต่ว่าความยาวเนี่ยความยาวของใบของคมใบเนี่ยมันจะมันจะสั้นกว่านี้นะครับ เป็นของยี่ห้ออดอกบัวตาดอกบัวนะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วว่าอะไรนะครับ หลังจากที่ได้มาแล้วก็เอาลองประกอบกับตัวเครื่องนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องติดเครื่องดูนะครับ สรุปว่า มันใหญ่ไปนะครับจานมันใหญ่ มันหนักนะครับแล้วใบก็หนักด้วยเพราะว่ามันเป็นใบที่ใหญ่นะครับ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีเลยถามพี่ข้างบ้านพี่พี่ข้างบ้านบอกว่าอย่าเอามาขายต่อให้พี่เลยว่างั้นนะครับ ของเขาเนี่ยของพี่เขาเป็นเครื่องที่ ตัวใหญ่กว่าของผมนะครับ ซึ่งถ้าใช้ใบใหญ่กว่าเนี่ย จานใหญ่กว่าของผมเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ปัญหาแหละไม่ใช่ปัญหาของเขาหรอกเพราะว่าเครื่องเขาใหญ่แรงเขาดีนะครับแต่ของผมเป็นเครื่องตัวเล็กนะครับเครื่องตัวเล็กนะครับมัน เครื่องเล็กซีซีน้อยนะครับแรงม้ามันน้อยเราก็ควรจะ เลือกใช้ขนาดที่มันเล็กลงนะครับ สรุปว่าผมก็เลยสั่งซื้อใหม่นะครับสั่งซื้อใหม่ ใช้เป็นขนาดจานเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ จานนี้นะครับจานนี้ขนาดเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ ใบที่ผมเลือกใช้เป็นใบแบบ ใบแบบเกี่ยวเหมือนกันใบเกี่ยวนะครับแต่เล็กนะครับแต่เล็กแล้วก็ความยาวของของของ ของใบอ่ะ มันจะเยอะนะครับ จะยาวประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละอันนี้มันสึกไปหน่อยนึงแล้วยาวประมาณนี้แหละ นะครับ ก็ สั่งมาสามใบเลยนะครับสั่งมาสามใบ พร้อมกับน็อตนะครับประกอบสามแฉกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ลองใช้แล้วอ๋อถูกใจนะครับ ทีนี้ พูดถึงเรื่องของ ของของของจานนะครับขนาดจาน ที่ผมเลือกใช้เจ็ดนิ้วครึ่งเนี่ยเจ็ดนิ้วครึ่งเนี่ยมันก็เหมาะเลยแหละเหมาะกับเครื่องของผมนะ เครื่องมือสองนะครับ ความจุซีซีน้อยๆขนาดนี้นะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับ ใบใบ ดูดูขนาด ดูรุ่นของใบเนาะ ใบเนี่ยจะเป็นรุ่น เป็นตาดอกบัวนะตาดอกบัว รุ่น ที เอ ที เอ ห้า ที เอ ห้า ที เอ ศูนย์ห้า เนี่ยประมาณนี้นะครับ นะเป็นตาดอกบัวนะมีโลโก้ตาดอกบัวดู พอดีรุ่นมัน ชื่อรุ่นมันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ใบก็เป็นใบตาดอกบัวเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเขียนว่าเจ็ดนิ้วครึ่ง นะครับ อันนี้จากที่ลองใช้เนี่ย ใบของอาจารย์ของดอกบัวเนี่ยตาดอกบัวเนี่ย ผมว่ามันอ่อนไปนะ ผมว่ามันอ่อนไปนะเพราะว่าหลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ยมาสังเกตดูตะกี้เนี่ย เห็นว่ามันมีคล้ายๆว่ามันมี มันมีรอย เหมือนจะบิดบิดเบี้ยวๆนิดนึงอ่ะคดๆนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ผมตัดนะผมไปไปกระแทก มีใบมันไปกระแทกจังหวะที่ไปกระแทกกับต้นไม้นะครับหรือกิ่งไม้ที่มันใหญ่มันอาจจะ มันอาจจะจะดุ้งเนี่ยเขาน่าจะเรียกว่าดุ้งได้นะเพราะว่า มันไม่เรียบนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำนะครับ อาจจะเลือกใช้จานของยี่ห้ออื่นนะครับ อาจจะเลือกใช้จานของยี่ห้ออื่นที่มีความหนามากกว่านี้นะครับ แต่ขนาดเนี่ยก็ไม่ควรไม่ควรเกินเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับถ้าเครื่องยนต์ของท่าน เท่ากับของผมนะถ้าของเครื่องยนต์ของท่านขนาดเดียวกับของผม แล้วก็สภาพความสมบูรณ์ของของเครื่องยนต์ท่านเนี่ยประมาณเนี้ยก็คือเป็นเครื่องยนต์มือสองเนี่ยเครื่องยนต์เก่าอะ เครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้าเก่ามือสองญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเครื่องยนต์ความจุขนาดนี้นะครับ ก็ ควรจะใช้ ประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับเจ็ดนิ้วครึ่งนะ เพื่อ ไม่ให้เป็นภาระของ เครื่องตัดหญ้ามากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเครื่องถ้าเกิดว่าใบจานมันใหญ่นะครับจานมันใหญ่ มันก็จะต้องเร่งเครื่องยนต์เยอะนะครับเร่งเครื่องยนต์เยอะนะครับก็จะเปลืองน้ำมันตามกันไปนะครับ แล้วมันก็จะหน่วงเครื่องยนต์เราก็จะทำงานหนักประมาณนั้นนะครับ แต่ใบใบเนี่ยขนาดของใบเกี่ยวเนี่ย ผมแนะนำเลยขนาดนี้เหมาะที่สุดแล้วนะครับ รุ่น ที เอ ห้า ที เอ ห้า ที เอ ศูนย์ ห้า เนี่ยนะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ จบไปเท่านี้เนาะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยว ตอนท้ายคลิปเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีภาพการใช้งานจริงนะครับ ให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ